เสียงจากผู้ใหญ่บ้านฮะขึ้นเลยฮะ
เสียงจากผู้ใหญ่บ้านครับสวดๆให้ครับอาจารย์เฉลิมพลมาแล้วครับ
ขอเชิญในบักษาสาขึ้นมาสา ชายน้อยมาเพื่อนกันหน่อย มาจากกวงตะไก่โบโซ่ตัวเว้ย อันนี้ทีมงานจากขอนแก่นนะวันนี้มาร่วมงานนะ
<laughs> สวัสดีครับสรสาปากเปครับพร้อมกับหนุ่มชายน้อยครับ
บ่าวชายน้อยยโสธรครับ เสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน
สวดๆพี่น้องผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว
เพื่อเลือกให้มาทำงานรับราชการด้วยความจริงใจ
คักขนาด
ดูแลพี่น้องนั่นคือหน้าที่
ลิลลี่คนสวย
ผู้ใหญ่
สวยเหมือนเดิม
แม่นยากสำใดก็ไป ว่าแต่เอิญใส่ได้เอ็ดทุกเวลา
คุณผู้สาวพี่
ป่านนี้ยังบอกว่าดีหนอคน
มี
บางครั้งก็ต้องอดทน ฟังเสียงบทสาวบ้านเขาเด้อ บ่ถึกใจแน่กับพากันเอา ไปเว้าดินทา
ทักทายพี่น้องทางบึงการเด้อผู้มากกวงมากไก่คุณนายพี่กุลกับมา
กับความที่เขานั้นนะ เหตุน้ำจนว่าเป็นหอดบอกพอ
สวัสดีครับน้องกนิกาก็มานะครับ อยู่ดีมีแหิง
เง นเดือน แต่ละเดือนกับพ่อสำนัน ออกงานสังคมทุกวันรู้สึกว่ามัน บ่พอใส่ซอง
อันนี้เงินหมัน
คิดไปคิดมา
เงินหมัน
บางเทบุขะโลต้นเจ้าของ ที่ดินไรนาจำนองตั้งแต่ขาเสียง บ่ทันได้ไทย
เป็นจังสันเนาะ
แต่บ่เป็นหยังขอทำหน้าที่ ได้ใส่สุดสีกากีสมเกียรติศักดิ์ศรีเขาเอิ้นพ่อผู้ใหญ่ พี่น้องทุกคน ขอจงเลยโปรดเห็น
พี่วิทย์สวัสดีครับ คนหล่อพี่ชาย
ใจ ทุกหมู่บ้านอยู่ในเมืองไทย ต้องมีผู้ใหญ่ ไว้เป็นผู้นำ มาถ่ายแต่6 โมงแรกครับ
เสียงจากผู้ใหญ่บ้านครับนักร้องหมอลำอัจฉริยะเฉลิมพลมาลาคำ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะครับ มอบความมวลความซื่นพี่น้องสุขสันต์วันเกิดนะครับเสียแต่ลอยนะครับขึ้นบ้านไม่เจริญรุ่งเรื่องขอบคุณท่านบุญมาพันดวงครับหมู่หักหมู่แพงนะครับรวยไปได้กับบ่ลืมไอ้จามเจริญพล นี่คือบุญมาพันดวงของแท้
คือเก่าครับคือเก่า เงินเดือน แต่ละเดือนก็พอสำนัก
ทักทายท่านต่อย
ออกงานสังคมทุกวันรู้สึกว่ามัน บ่พอใส่ซอง คิดไปคิดมา บางแต่พวกเขา โลต้นเจ้าของ ที่ดินไรนาจำนองตั้งแต่ขาเสียง บ่ทันได้ไทย แต่บ่เป็นหยังขอทำหน้าที่ ได้ใส่สุสีกากี สมเกียรติศักดิ์ศรีเขาเอิ้นพ่อผู้ใหญ่
ยิ้มสะอุกสะอุยแท้ดอก
พี่น้องทุกคน
<laughs>
ขอจงได้โปรดเห็นใจ
ถูกต้อง
ทุกหมู่บ้านอยู่ในเมืองไทย ต้อง มีผู้ใหญ่ ไว้เป็นผู้นำ
ขอบคุณเสียโต้ง ประกาศที่ม่านต่อยลอยมาหนาเวทีเบิร์ดเดอร์เพื่อที่แจกติบ
ขอบคุณครับ
สดสัวเนี่ยพ่อผู้ใหญ่ผมแน่ครับ
อ๋อ
โอ
อันนี้ถือว่าร่วมบุญ
้ไปทอดใส่
เอาทอดวัดข่อยเราสั่งหอละครั้งไงครับครับอันนี้ลูกไส้ครับ กับลูกไผ่ครับขอบคุณมากครับ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองครับขอให้รวยทุกคนนะ แต่พ่อยังเหมือนเดิมพ่อไม่มีปัญหาหรอกพ่ออยู่ได้
ดีใจนะแม่หำมือนี่เพิ่นมาท่าไม่ลงเงินอบตว่าสันว่า
100 ปีก็คือเขา
โอ้ยจากผู้ใหญ่บ้านแหนกท่องข้ามไม่ค่อยลงอบตก็สิเป็นหรือสนอก
กับมือดีใจ
อย่างน้อยก็นายกเนี่ยไม่นะพีมันพอจะว่าคือสาววะ
เศร้าอย่ามาเบา
ชุดสูตรเลยวะ
อันบดีขอบคุณครับประธานบุญมาที่พาลูกน้อง ลำรวยกันเนาะครับ
ผู้ใดอยู่น้ำบุญมา
ถือว่าอยู่กับบุญมามาพารวยครับถือว่าสุดยอดครับผมเสือครับ
ผู้ใดอยู่น้ำบุญมาบ่รวยนี่เศร้าโลดไปเฮ็ดได้ไหม
พอผมอยู่มาโดนแล้ว
เจ้าโอ้ยอันรุ่นอ้ายรุ่นครูบาอาจารย์
ตอนที่กี้เขาบริยุทธ์กัน
บ่อยู่คนละหม่อง
สถานีเกียรติสถานีข่อยพอจะหยุดมั่งข่อยหมดเลย
เอาผู้ใดพยยุทธผู้ใด
จบครับ ฮะ
ยุทธใดอีก
มันคือเราเองกันเลยครับบ่หัวมันดอก
ฮะ
พอล่วงเจ้าแล้ว
<laughs>
ครับมื่อนี้บ่ได้ล่องหลายแล้วครับเพราะว่าพี่น้องกับเมื่อหลายเติมครับ
อัน
เอา
นั้นอยู่ข้างหน้าสีน้ำเงินซูเปอร์แมนคนรวยเมืองขอนแก่นนี่เสียศักดิ์นี่
อ๋อครับครับ
ว่าทำไมหลายสาลายแดงนี่ข้างขนาดนี้เนี่ยเสียศักดิ์เนี่ยใส่แว่นตาอยู่
ขอบคุณครับ จะได้กับฝากอันปลาแดกแซ่บเฉลิมพลเลยนะครับเด้อ ครับ กินแล้วแซ่บครับ กินผัวแซ่บพอดเมียครับ
พยสาวาโฆษณาประแดกแสบแนเดอร์สัตว์ว่าโอ้ยของเมียกูดอกสาวว่าสัตว์ว่าจังสั้นบ่พี่อยู่เนี่ย
แม่นครับ
เงินเมียบ่พี่เนี่ยนะ
ครับผม
ป้าดไปจังสัตว์มันเป็นจังสัตว์
ไอ้เมียกับลูกเห็น
เมียถือเงินดีเบิดพี่
กูลองเพลงกูบ่อดตายหรอกกูจะ เอารอเมียพี่เผลอสักเพลงครับเดี๋ยวศิลปินถ่ายอยู่ครับเดี๋ยว
ยอดกับ เป็นยังไงพี่
สาธุผู้นี้ผู้ใดบริจาคทำบุญมารวมกับผมครับ ขอให้อานิสงส์กันยิ่งใหญ่เด้อ
เอา ประธานบุญมานี่มอบเราไป
มอบนะครับ
เสื้อทั้งห้าแหนบานบุญมาน้ำตุไข่นะ
บอก คุณได้มอบอะไรครับ
บอกคนละส่วนนี่คนละถุงดิ
บอกเกี่ยว
คนละถุงคนละถุงบุญต่างกันดิ
สีว่าสีอธิษฐานให้
จะสู้แค่ไหลปอดถังแล้วสิตกห่านตาย
ครับ
คอยถามนายพี่
ครับ
เจ้าเป็นหมอลำนี่คือยางดูเลยเจ้าบ่ข้านบ่จะ
หมอลำบอกกำลังกายเว้ย
บ่เป็นสีจันเลี้ยงคุ้ยนอนเล่น้ำก้นคุ้ยอยู่บนนั้นสีจันพี่สีก็ได้เงินก็มาทั้งเปล่าเมียด้วยน่ะ
มันเป็นอาจารย์สุทธิสมมาตรที่ลองที่มองเดียวเอง สาธุผู้ใดบริจาคมากครับเมื่อนี้ขันเป็นผู้ยิ่งก็ให้ผัวจัดให้ยัก3 ดอกเด้อพระสาธุ
ปาดเถอะ
ผู้ใดบ่ให้ขอให้ผัวของตาย3 ปีนะครับสาธุ
ปาดบ่
ยัง
เอามันเป็นยังไงเนี่ย ปาด อี
เอา
นี่กูบอกมึงจะเทือนเนี่ยแล้ว
มาเถอะเหรอ
นมกับพุ่งมันซ้ำกันนี่กูกับมึงอย่างนึงว่าอย่างนี้มึงต้องไปเสริมเนี่ยต้องไปเสริมเนี่ยต้องไปเสริมนี่เอาเงินไหนมาเนี่ย
นมนำ เอาเพลงใหม่ครับเพลงใหม่ล่าสุดครับฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับ
เพลงยังครับ
ทำนองเอิญสร้างนองเลยครับเล่นแบบเอิญสร้างนองเป๊ะเลยครับ ไม่ต้องฮะนำเลยฮะ
เอาเล่นบ่
นำเลยครับ
จะคือบ่ให้เปิดตัวแน่พี่
ขอสี่ท่อนครับ
เอาเล่นบ่
ครับ
เอาอย่าลืมขา สิบน้ำ จาก นี่เฉลิมพลแท้ที่มายืนเฮ็ดเท่ไปเองเนี่ย
สองหนึ่งเป็นสอง สองสองเป็นสี่ สองสามเป็นหก สองสี่เป็นแป
เมงบัด
ด สองห้าเป็น10สองหก 12 สองเจ็ด14
โอ้ย นั่น
สองแปด16สองเก้าเป็น27
เอ๊ะ
สามหนึ่งเป็นสามสามสองเป็นหก สามสามเป็นเก้า สามสี่12สามห้า15สามหก18สามเจ็ด สามเจ็ดเป็น20สามแปดเป็น24สามเก้าเป็น27เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อติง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 ตะลึงติงติง ขอบคุณครับขอให้มีความสุขครับสวัสดีครับ